เรามีกระรอกด้วยนะคะ นี่กระรอกน่ารักมากเลย เดี๋ยวเปิดแสงก่อนนะ นี่ไงกระรอกบ้านเราน่ารักมากเลยนะ เราเอาส้มไปให้กระรอกกระรอกน่ารักมากเลย นี่ก็กิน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 อยู่นะ มันมืดๆยังไงไม่รู้อะ เดี๋ยวเปิดแสงก่อน ปึ๊บ ไม่เห็นกระรอกเลยในจอ นี่นะกระรอกน่ารักมาก นะ เห็นกระรอกปะ เดี๋ยวกันนะ ซูมซูม นี่ไงกระรอกน่ารักมากเลย นะว่าเรามีกระรอกด้วย ดู <laughs> บ้านเราดิโดนลื้อ กระรอกมันกินส้มอยู่นะ เราเพิ่งเอาส้มให้กระรอก ดูดิส้มเราเหลือ2 อัน <laughs> นี่ไง กระรอก กระรอกมันกินเม็ดส้มด้วยเหรอ
ไม่กิน มันคายทิ้ง
อันที่มันปล่อยโยนลงมาก็คือเม็ดส้มเหรอ
น่าจะใช่มั้ง
นี่นะน่ารักน้อนน่ารักมากเลย ตั้งชื่อมันว่าอะไรอีกอะ
ไม่รู้สิ
ให้มันชื่อว่าเจ้าสีน้ำตาลไหม เจ้าสีน้ำตาล นี่ไง กิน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 นะอร่อยมาก ดูท่าจะหิวอะดิ
แน่ใจนะว่าไม่มีการบ้าน